สวัสดีครับก็ จากครั้งที่แล้วนะครับเราก็ มาต่อกันที่ครั้งนี้ดีกว่านะครับ เรา ครั้งที่แล้วนี่เราสอนใช้ไปเรียบร้อยแล้วว่า จากช่องนี้มาช่องนี้จากช่องนี้มาช่องนี้ดูยังไง เรามีแผนการแล้ว ตอนนี้กลองมันก็ไม่ได้จังหวะตามที่เราต้องการสักทีแหมช่างขัดใจเหลือเกินนะครับ นี้ทำไงเราก็ต้องเขียนใหม่นะครับนะวันนี้เราก็จะมาสอนการเขียนนะครับ เราอยากจะได้แบบไหนเขียน ยังไง นะก็ตามมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก่อนอื่นปุ๊บ เราก็จะต้องมาเปิดโฟลเดอร์ก่อน เปิดโฟลเดอร์ในที่นี้ก็มาตรงที่ song นะครับเห็นไหมอันแรกเป็นไฟล์อันที่2 edit อันที่3เป็น song นะครับ กดไปที่ song ปุ๊บแล้วก็มาที่ new folder new folder นี่ผมคิดว่า ทุกทีนี่ผมใส่เป็นชื่อวงนะ อันนี้ชื่อวงเวลาเราเล่นวงนี้ก็ไปวงนี้เล่นวงนี้ไปวงนี้ใส่ชื่อวงใส่ชื่อวงใส่ชื่อวงไว้ สมมุติอันนี้ชื่อวง new folder สมมุตินะครับ ไอ้เนี่ยอย่างสมมุติวงนี้ผมเล่นวงนี้เอาวงแดงครับมันก็จะมี รืดเนี่ยเตรียมไว้เลยนะครับนะผมก็รู้ว่า วงนี้จะเล่นอยู่แค่เนี้ยมีจังหวะอันนี้เพลงเท่านี้ พอมาถึงวงนี้วงนี้ผมก็ใส่ไว้ ครับนะก็ทำประมาณอย่างเงี้ยนะครับวงนี้ก็เตรียมไว้ ไปถึงปุ๊บเราก็วงนี้ปุ๊บเรามันก็จะมีกองตามรอเราเลยครับนะเราก็ได้ สบายๆนะครับ ทีนี้เรามาที่ new folder new folder เราในนี้มันยังไม่มีเพลงมันยังไม่มีอะไรเป็นแค่โฟลเดอร์ใหม่วงใหม่วง new folder ตอนนี้เราก็มาที่ song ครับ นะมาเริ่ม new song มาที่ new song เลยครับ อันนี้มันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ของ new วง new folder แล้วตอนนี้ข้างในนี้เวลาเรากดดู ก็จะไม่มีนะครับนะ ปึ๊บมาเรากดอันนี้อีกวงหนึ่ง เรามีเต็มแล้วตอนนี้มาวงนี้ นี่ก็เพลงที่หนึ่งนะครับ อันนี้จะมาเริ่มเขียนกันแล้ว เพลงที่หนึ่ง เราก็ต้องคิดแล้วนะครับว่า เราเนี่ยจะทำกี่ pattern ในเพลงนี้สมมติเพลงนี้มี2 pattern pattern เดียว เราก็ทำในนี้1 pattern แล้วพอเวลาตรงโซโล่เราก็มาเปลี่ยนเป็น ride มี ride เคาะนะครับนะก็เท่ากับจะเป็น2 track นะครับ แท็กแรก ช่อง Word ก็คือช่องนี้นะครับนะ ตามที่ได้อธิบายไว้นะครับ เราก็ทำการ จัดการ หาอันใดอันหนึ่งนะครับนะที่เราใช้ถนัดลองดูครับดึงมาก่อน ปุ๊บ มันก็จะขึ้นให้เราเป็นอันนี้นะครับแต่อันนี้นี่ผมทำไว้แล้ว หมายถึงว่า เวลา เข้าไปปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะมีให้ดูนะครับนะ พอเข้ามานี้ปุ๊บเราก็มากด edit คลิกขวานะครับที่ตัวมัน นะครับแล้วก็กดคำว่า edit พอเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้คือผมทำไว้นี่แบบว่า ไม่มีอะไรเหลือแล้วพร้อมที่จะเขียนต่อไปแล้ว นะเดี๋ยวคราวหน้าก็จะสอนวิธีทำให้มันว่างๆนะครับคราวนี้สอนเขียนให้รู้เรื่องไปก่อนนะครับ เราจะลดลงมาให้มันเหลือ1ห้องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนห้องนะครับเราอยากจะได้ยังไงอันนี้จังหวะ4 4นะครับ4 4ผมต้องการ4 4จำนวน1ห้องเอาแค่1ห้องพอนะครับ ตรงนี้จะเป็นรายชื่อของ เครื่องดนตรีนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเราก็ดูนะครับ คือจริงๆของผมก็ยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเวลาเล่นไปแล้วมันจะตีกึ๊บขึ้นมาข้างบนก็จะยากนิดนึงแต่ก็พอได้นะครับพอทำได้อยู่ อันแรกนี้เราก็ดูนะครับนะอันนี้อย่างนี้เนี่ยเขาเขียนว่าคลิกนะครับ เราก็อยากจะได้คลิกเสียงไหนจะมีตั้งแต่80 90พวกนี้จะเสียงไม่เหมือนกันนะครับเราลองดูก่อน อันนี้ก็จะเสียงแบบนี้นะครับ นะ1ห้อง ตอนนี้เราก็ไปนับจังหวะเอาครับ1 2 3 4เราใส่ hi-hat ก่อนเพื่อที่จะได้ไม่งงนะครับ hi-hat open hat hi-hat close hat เราใส่ hi-hat ไปสักเท่านี้ แล้วแต่นะครับนะ ลองดูนะครับ90ก่อน90กว่าๆนะครับ จะอยู่เรื่องเสียงก็เป็น จะได้ hi-hat แล้ว ตอนนี้ hi-hat เราจะนับ1กับ3นะครับ ตอนนี้เสียงก็จะเบาๆหน่อยเหลือสัก70กว่า เห็นไหมครับ1กับ3ไออันแรกนี่ใส่นี่เป็นจังหวะที่1ที่2ที่3ที่4แถวที่2ที่ผมใส่นี่คือ1และ1ยกนะครับ ยก2ยก3ยก4ยกก็จะครบก็จะเป็น นี่แล้วก็มาใส่กระเดื่องฉึก ฉึกโป๊ะเห็นไหมฉึก ฉึกโต๊ะโต๊ะเนี่ยต้องเป็น2นี่ snare แน่นอนอยู่แล้วเราก็ใส่ไปเลย2กับ4นะครับ snare ชัวร์ๆนี่ snare อยากได้ช็อตเราก็ใส่ให้มันเยอะๆสีแดงจะช็อต ฉึกโป๊ะ โป๊ะ ฉึกโป๊ะ โป๊ะ ตอนนี้เราก็มาใส่ กระเดื่องให้มันครบนะฉึกฉึกโป๊ะฉึกฉึกนะ ฉึกฉึกโป๊ะฉึกฉึก ฉึก ฉึกแรกนี่ต้องเบาๆหน่อยนะครับก็มาฉึกฉึกตรงไหมไม่ตรงแล้วก็ขยับนะครับ เห็นไหม ฉึกฉึกโป๊ะฉึกฉึกโป๊ะ เนี่ยสมมติว่านี่เราได้1ห้องแล้ว นะ แล้วก็โอเค แล้วก็ apply มันนะ สมมติเราได้แค่นี้นะกระเดื่อง snare hi-hat apply โอเคมันก็จะกลับมาเป็นหน้านี้ แล้วก็โอเค save เห็นไหม พอเราได้นี้ปุ๊บ เราก็มาทำลูกส่ง ลูกส่งนะครับ เราก็หาอีกอันนี้นี่ผมบอกแล้วผมทำไว้แล้วนะครับ เปิดออกมามันก็จะไม่มีอะไรมันก็ จะเป็นว่างๆนะครับ คลิกขวาแล้วก็ไปที่ edit นะ แล้วก็ลดของผมก่อนทุกที่นี่ผมจะทำทีละ4ห้องนะครับผมไม่ เป็น Word นี่ผมทำ4ห้องนะครับเพื่อที่ให้เครื่องมันอ่านแล้วเราจะเห็นชัดเจนว่าอ๋อมันเล่นไป4ห้องแล้ว8ห้องแล้วอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าแต่ว่าลูกส่งนี่ก็คือห้องเดียวนะครับ เราก็ทำห้องเดียวตึกตึกเปาะตึกตึกเปาะตึกตึกเปาะตึกตึกตุ้งดุงตุ้งดุงนะ แล้วก็จะส่ง เราก็เหมือนเดิมนะครับเช่นเดิม hi-hat snare hi-hat ที่เราใส่โค้ด hi-hat เท่าไหร่90กว่าตรงนี้ นะใส่ที่จังหวะ1จังหวะ2จังหวะ3จังหวะ4นะครับแล้วก็มาลงยกที่70กว่า70กว่านิดๆนะ ชึกชึกโป๊ะชึกชึกใช่ไหม snare ก็2กับ4แน่นอนเราก็รู้แล้วเนี่ย2แล้ว ลูกแรก4จังหวะที่4นะครับ พลิกพลิกเราได้จึก เราก็ใส่กระเดื่อง ตามฉบับของเรา ชึกชึกโป๊ะชึกชึก เราได้ pattern เดิมแล้วใช่ไหมครับ ชึกโป๊ะชึกชึกตุดุงตุดุงนะ ตุดึงตุดึงเราก็ใส่ตุดึงตุดึงตึงตุดึงตุดึงชึงแล้วก็ เราก็ใส่หาทอม สอง ตึ้งตึ้ง เราฟังดู ใส่ทอม3ฟังดูนะครับ อันนี้ผิด ดึงจะดึงจะดึงจะดึง อันนี้เราก็มาใส่แฉเราก็เลือกให้มันเป็น ขยายย่อยไปอีกนะครับนะเพราะว่าแฉ เราแต่เราไม่ต้องใส่กระเดื่องนะเพราะกระเดื่องมันจะรับกับ pattern ที่1อยู่แล้วนะครับ เราใส่แฉไปตัวหลังสุดเลย ดึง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 จึงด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 ึงใช่ไหม เราก็ใส่กระเดื่องติดสักอันก็ได้นะครับ ดึงจะดึงจะดึง จะดึงจะดึงตึก ลองอันนี้สิ สมมติเราเอาแค่นี้นะครับ โอเค ใจร้อนจริงๆ ตอนนี้เราก็จะได้ อันนี้แล้วอันนี้คือ verse ที่ร้องอันนี้คือลูกส่งเราลูกที่1นะครับ เห็นไหม จะส่งกี่ทีก็แล้วแต่ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ เราได้ลูกส่งลูกนี้แล้วเราทำเป็นแล้ว ตอนนี้เราก็มาจะเอาอีกลูกหนึ่งไหมลูกส่งเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิม กดมาที่ตัวนี้ ก็ เขียนว่า add นะครับนะ add MIDI file ก็คือเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ไปลากไอ้ตัวนั้นออกมา แล้วก็มาเขียนเหมือนเดิมนะครับหนึ่งห้อง ก็จะได้เป็นลูกส่งลูกที่สอง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับนะ transpose ที่จะส่งเข้าไป pattern ที่สองของเรานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ กดตัวนี้เข้าไปปุ๊บก็ไปลากนั้นมานั่งเขียนตรงนี้นะครับนะทำตามขั้นตอนนี้นะครับ อัน แล้วเราก็จะได้ครบ ตัวนี้เราจะส่งเข้า pattern ที่สองเราก็มากดตรงนี้ครับเครื่องหมายบวกข้างล่างนี้เห็นไหมพอบวกปุ๊บมันก็จะเพิ่ม pattern ให้เรา เราก็จะเพิ่ม pattern ที่สองแล้วก็กดตรงนี้เราก็ทำตามนั้นนะครับนะ ค่อยๆเขียนไปเราอยากจะได้ให้มันตีจังหวะอะไร เราก็จะรู้แล้วพอเวลากดค้างเข้า pattern นี้ลงมานี้ นะครับนะง่ายเหมือนปอกกล้วยนะครับ อันนี้ error ไปแล้ว ไม่เอาอันนี้เดี๋ยวมันจะ งงนะครับ นี่แล้วก็ อีกนิดหนึ่งแล้วกัน ไหนๆยาวแล้วก็ส่งลูกจบด้วย ลูกจบนะครับ ลูกจบกดตรงนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งตรงนี้เนี่ย auto fill นี่นะครับ คือลูกจบนะครับ จบแล้วเราอยากจะจบหา ที่มัน fill ผมก็มี fill ของผม นะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาสอนนะครับนะ ให้ทำแบบนี้ไว้นะครับ เราก็จะมี อันนี้มันก็ เราก็จะมีเวลาใช้แล้วก็ดึงมาใช้เลยไม่ต้องเขียนแล้วนะครับ อันนี้เราก็ต้องมาใส่กระเดื่อง สักอันหนึ่งรู้สึกว่ากระเดื่องมันจะขาดไปนะครับ เสียงอันหลังสุดนี่ ใส่กระเดื่องไปตัวหนึ่ง ทำบ่อยๆนะครับ แล้วก็จะชินไปเอง โอเค apply ปุ๊บ นี่ได้ลูกจบแล้ว แล้วก็โอเค จบ สมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็ค่อยๆเติมไปเราจะเอากี่ pattern ก็ แล้วแต่เลยนะครับก็คลิปนี้ก็ คงจะแค่นี้นะครับก็ไม่เข้าใจก็เปิดถอยหลังดูถอยหลังดูก็จะเข้าใจเองนะครับ ขอบคุณมากนะครับยังไงก็ คอยชมต่อไปนะครับนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะสอนแบบ Export ไว้เก็บไว้แล้วก็ดึงกลับมาใช้แบบที่ผมทำเนี่ยนะครับนะ ขอบคุณมากนะครับ
Beautiful.